จูเนียร์ทำอะไรอยู่นะ
โอ้ผมกำลังเล่นเกมอยู่อ่ะพี่
ไปซื้อหมูปิ้งให้พี่หน่อยดิพี่รีบเนี่ยโหสายแล้วเนี่ย
โหมาใช้ผมอะไรตอนนี้อะพี่ผมกำลังเล่นเกมมันๆอยู่เลย
อย่าบ่นมากดิพี่รีบเนี่ยไปไปเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น
หมูปิ้งก็หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย พี่นุคุงยังไม่ออกมาด้วย อืม เฮ้ยพี่นุคุงอ่ะ
อืม อืมนาฬิกาทำไมดังอีกแล้วเนี่ยอืม นอนต่อดีกว่า
A few moments later.
อืม เฮ้ย นี่มันสายแล้วนี่วะ เฮ้ยถึงเวลานัดแล้วนี่วะ โหหิวข้าวด้วย เออ ใช้เจ้าจูเนียร์ไปซื้อหมูปิ้งปากซอยดีกว่า
เฮ้ยป้อมจะแตกแล้วเนี่ยนาคอสไม่มาช่วยเลยอะไรวะแม่งตัวถ่วงทีมเลยนี่หว่าโอ้โห เอ้ยมาช่วยกันหน่อยสิมึงดูทีมด้วยโอ้โหจะตายหากันหมดแล้วเนี่ย
จูเนียร์อยู่ไหนวะจูเนียร์ทำอะไรอยู่นะ
โอ้ผมกำลังเล่นเกมอยู่อ่ะพี่
ไปซื้อหมูปิ้งให้พี่หน่อยดิพี่รีบเนี่ยโหสายแล้วเนี่ยไม่ทันนัดแล้วเดี๋ยวพี่อาบน้ำก่อน
โหมาใช้ผมอะไรตอนนี้อะพี่ผมกำลังเล่นเกมมันๆอยู่เลย
อย่าบ่นมากดิพี่รีบเนี่ยไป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 เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น
โหอะไรวะ
โหงอนอะไรขนาดนี้เนี่ยไอ้จูเนียร์เดินตูดบิดเลยอ่ะ ใช้แค่นี้ก็ทำเป็นงอนเดี๋ยวรีบเฮ้ยรีบไปอาบน้ำดีกว่า
ลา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 อุ๊ย หมูปิ้งก็หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย พี่นุคุงยังไม่ออกมาด้วย อืมขอหน่อยละกัน โอ้ยเจ้าหมูปิ้ง ฉันจะกินแกแล้วนะ อืมอร่อย อุ้ยมีข้าวเหนียวด้วยอืม อืมอืม เฮ้ยเฮ้ย อืม อืม อืม
โอ้หิวมากเลยจูเนียร์มันมาหรือยังเนี่ย
เฮ้ยพี่นุคุงอ่ะ
เฮ้ยจูเนียร์เป็นไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ช่วย อืม หายยังหายยังหายยัง ไม่หายนี่วะไปดีกว่า